นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฝ่านรก เมืองซอมบี้
สายลมพัดผ่านยามค่ำคืน เสียงร้องของหมาป่าดังสะท้อนก้องในป่าทึบ รอบด้านเต็มไปด้วยหมอกหนา ทึบจนยากจะมองเห็นทางข้างหน้า ตะวันหันมองเพื่อนร่วมทางที่กำลังเดินฝ่าความมืดตามมา ใกล้ถึงแล้วหรือยัง เสียงของพัดดังขึ้นอย่างหงุดหงิด ใจเย็นๆหน้าเดี๋ยวก็คงถึงแล้ว ตะวันตอบขณะถือไฟฉายที่ใกล้แบตเตอรี่หมด เดินนำไปยังเส้นทางที่เต็มไปด้วยต้นไม้ขึ้นรกครึ้ม ทั้งสองกำลังเดินทางไปยังหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่ลือกันว่าเป็นสถานที่ต้องสาป และเต็มไปด้วยความลึกลับ คนในหมู่บ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหลายปีก่อน แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือทุกคนที่เคยเข้าไปสำรวจไม่เคยกลับมา ทันทีที่พวกเขาเดินพ้นเขตป่า หมู่บ้านร้างก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า บ้านเรือนพังทลาย และเต็มไปด้วยเถาวัลย์ที่เลื้อยพัน รอบด้านเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรง พัดหยุดก้าวเดิน แล้วเอ่ยถามแกคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เรื่องคนที่กลายเป็นซอมบี้ ไม่มีอะไรหรอกน่าก็แค่ข่าวลือ ตะวันพยายามทำตัวเข้มแข็ง แต่สายตากลับจับจ้องไปยังเงาดำที่ขยับอยู่หลังซากบ้านหลังหนึ่ง ทั้งสองเดินสำรวจจนมาถึงลานกลางหมู่บ้านที่มีซากศพของสัตว์นอนกระจัดกระจาย กลิ่นเหม็นเน่าจนแทบจะอาเจียน พัดเอามือปิดจมูกก่อนพูดเบาๆ ทำไมมันถึงดู เหมือนมีอะไรแปลกๆ ทันใดนั้นเสียงคลืดคลาดดังขึ้นจากด้านหลัง ตะวันหันกลับไปอย่างรวดเร็ว และนั่นเองที่พวกเขาเห็นร่างหนึ่งที่เคลื่อนตัวออกมาจากเงามืด ร่างนั้นผอมแห้ง ผิวซีดเผือด มีดวงตาขาวโพลนที่จ้องมองมาทางพวกเขา วิ่ง ตะวันตะโกนลั่นขณะที่ร่างนั้นเริ่มพุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ ทั้งสองวิ่งสุดชีวิตหนีไปยังบ้านหลังหนึ่ง และปิดประตูอย่างรวดเร็ว เสียงทุบประตูดังสนั่นไล่หลังพัดหอบหายใจหนัก มันคืออะไร ซอมบี้จริงๆใช่ไหม ไม่รู้แต่ที่แน่ๆเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ตะวันกล่าวด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อย ขณะที่เสียงทุบประตูยังคงดังต่อเนื่อง แต่ทันใดนั้นเสียงนั้นก็หยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง ตะวันค่อยๆย่องไปยังหน้าต่าง เพื่อมองดูว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบร่างของซอมบี้นั้นไม่ได้หายไปไหน แต่กลับมีเงาของมนุษย์คนอื่นที่ยืนอยู่ห่างออกไป เงานั้นถือขวานใหญ่ในมือ และดูเหมือนกำลังจ้องมองตรงมาที่พวกเขาเช่นกัน เสียงลมหายใจที่หนักหน่วงของพัดและตะวันดังสะท้อนในความเงียบของบ้านร้าง พวกเขายังยืนพิงกำแพงอยู่ตรงมุมห้อง ดวงตาของตะวันยังจ้องออกไปนอกหน้าต่างด้วยความตื่นตระหนก เงาที่ถือขวานใหญ่ยืนนิ่งอยู่ตรงปลายสายตา แต่แสงจันทร์ที่สาดลงมาเผยให้เห็นถึงบางอย่างที่น่ากลัวกว่า มันไม่ใช่มนุษย์ ร่างนั้นสูงใหญ่ผิดปกติ ผิวหนังหยาบกร้านเหมือนถูกไฟไหม้ ดวงตาสีแดงเข้ม สะท้อนประกายวิปริตในความมืด ตะวันมันคืออะไร พัดถามเสียงสั่น ไม่รู้แต่ไม่ใช่ซอมบี้แน่ๆ ตะวันกระซิบตอบ ก่อนที่เสียงประตูถูกทุบจากด้านหลังจะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม พัดคว้าท่อนไม้ที่อยู่ใกล้มือมาถือไว้ ส่วนตะวันคว้าไฟฉายที่แทบไม่มีแบตเตอรี่เหลือ พวกเขามองหน้ากันก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจว่าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องเผชิญหน้า เสียงประตูพังครืนลงพร้อมกับร่างของซอมบี้3ตัวที่พุ่งเข้ามาในห้อง กลิ่นเหม็นเน่าปะทะจมูกทันที พัดฟาดซอมบี้ตัวแรกด้วยท่อนไม้จนมันล้มลง แต่ซอมบี้อีก2ตัวกระโจนเข้าใส่พวกเขาทันที ตะวันใช้ไฟฉายฟาดจนมันกระเด็น แต่เขารู้ว่าพวกมันไม่หยุดแค่นั้น วิ่งขึ้นชั้นสอง ตะวันตะโกน ทั้งคู่รีบพุ่งขึ้นบันไดไปยังชั้นสองของบ้าน แต่เมื่อพวกเขามาถึง กลับพบว่าชั้นสองไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิด ร่างสูงใหญ่ที่ถือขวานใหญ่ปรากฏตัวที่หน้าต่าง มันพุ่งตัวเข้ามาในห้องด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติ ตะวันและพัดถอยกรูดไปจนหลังชนกำแพง มันคืออะไรกันวะ พัดร้องเสียงดัง ตะวันมองรอบตัวหาทางหนี แต่ไม่มีประตูหรือหน้าต่างใดที่สามารถออกไปได้ ร่างนั้นเดินเข้าใกล้พวกเขา ดวงตาสีแดงของมันสะท้อนแสงจันทร์มันยกขวานขึ้นสูงก่อนจะฟาดลงมา เสียงกระแทกดังสนั่น แต่ขวานนั้นไม่ได้โดนพวกเขา เงาดำอีกเงาหนึ่งพุ่งเข้ามาในห้อง ร่างนั้นเป็นชายในชุดคลุมสีดำ ถือปืนลูกซอง เขายิงใส่ร่างสูงใหญ่อย่างไม่ลังเล ตามมาเร็ว ชายลึกลับตะโกน พัดและตะวันรีบลุกขึ้น และวิ่งตามชายคนนั้นที่พาพวกเขาฝ่าออกจากบ้าน ทิ้งซากซอมบี้และร่างสูงใหญ่ไว้ข้างหลัง ชายชุดดำพาพวกเขามายังโกดังร้างนอกหมู่บ้าน เขานั่งลงจุดไฟแล้วหันมามองพวกเขาด้วยสีหน้าจริงจัง พวกนายไม่ควรเข้ามาที่นี่ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงต่ำ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตะวันถาม ชายลึกลับถอนหายใจ นี่ไม่ใช่แค่หมู่บ้านร้างธรรมดา มันเป็นสถานที่ที่ถูกทดลองบางอย่างผิดพลาด ผู้คนในหมู่บ้านกลายเป็นซอมบี้ แต่ที่แย่กว่านั้นคือพวกมันไม่ได้เป็นเพียงซอมบี้ธรรมดา แล้วไอ้ร่างสูงที่เราหนีมามันคืออะไร พัดถามอย่างสงสัย ชายชุดดำเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบมันคือ ผู้ล่าในความมืด สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมซอมบี้ แต่มันกลับหลุดจากการควบคุม มันฆ่าได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า รวมถึงพวกนายด้วย ชายลึกลับหันไปมองพวกเขาด้วยสายตาเด็ดเดี่ยว ถ้าพวกนายอยากรอดจากที่นี่ มีทางเดียว เราต้องไปที่ศูนย์ทดลองในใจกลางหมู่บ้าน แล้วทำลายทุกอย่างให้สิ้นซาก ภายในโกดังร้างที่มืดสลัวไฟจากกองไม้เล็กๆ ช่วยขับไล่ความหนาวเย็นในค่ำคืนอันน่าสะพรึง ชายลึกลับยังคงเล่าเรื่องราวที่ทั้งน่าตกใจ และชวนขนลุกให้ตะวันและพัดฟัง ศูนย์ทดลองนั้นอยู่ในใจกลางหมู่บ้านใต้ดินลึกลงไป แต่ทางเข้าไม่ได้เปิดง่ายๆ พวกนายต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในไม่เหมือนซอมบี้พวกนั้น ตะวันกัดฟันแน่นสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็ต้องตายอยู่ดีแล้ว จะรออะไรอีกล่ะ พัดยังมีสีหน้ากังวล แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น งั้นก็ไปกันเถอะก่อนที่พวกมันจะตามเรามาถึงที่นี่ ชายลึกลับพยักหน้า หยิบปืนลูกซองอีกกระบอกส่งให้ตะวัน และมีดสั้นให้พัด จำไว้ถ้าเจอพวกมัน ยิงที่หัวหรือฟันคอเท่านั้นพวกนี้ฟื้นตัวเร็ว เมื่อพวกเขาเดินกลับเข้าไปในหมู่บ้านอีกครั้ง ความเงียบชวนอึดอัดเข้าปกคลุม ต้นไม้ที่เคยดูเหมือนพยุงชีวิตกลับกลายเป็นเงามืด ราวกับมีดวงตานับร้อยจ้องมองพวกเขา ชายลึกลับพาพวกเขาไปยังอาคารใหญ่ที่ดูเหมือน จะเคยเป็นศาลากลางหมู่บ้าน เขาเปิดประตูเข้าไปเผยให้เห็นทางเดินมืดทึบที่ทอดยาวลงไปใต้ดิน ที่นี่แหละทางเข้าศูนย์ทดลอง เขากล่าวเสียงเบาแต่หนักแน่น จากนี้ไปต้องระวังทุกฝีก้าว ทางเดินใต้ดินชวนอึดอัดด้วยกลิ่นอับและความชื้น ผนังเต็มไปด้วยคราบเลือดที่แห้งกรัง หลอดไฟนีออนที่เหลือเพียงไม่กี่ดวงกระพริบเป็นจังหวะ เสียงน้ำหยดดังสะท้อนในความเงียบ ทุกก้าวที่พวกเขาเดินไปข้างหน้าเหมือนถูกลากเข้าสู่ความตาย พวกเขาเดินไปจนถึงห้องทดลองห้องหนึ่ง ภายในเต็มไปด้วยโต๊ะโลหะ และอุปกรณ์ที่พังเสียหาย เอกสารจำนวนมากกระจัดกระจายอยู่บนพื้น พัดหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาอ่าน โครงการคืนชีพมนุษย์ เขาเอ่ยด้วยเสียงที่สั่นเครือ ชายลึกลับพยักหน้า มันคือความพยายามคืนชีพให้กับผู้ตาย โดยการผสมสารเคมีบางอย่าง แต่ผลลัพธ์กลับผิดพลาด คนที่ถูกทดลองไม่ได้กลับมามีชีวิต พวกเขากลายเป็นสิ่งที่นายเห็นในหมู่บ้าน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักดังสะท้อนมาแต่ไกล เสียงหายใจหอบแรงเหมือนสัตว์ป่าดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตะวันหันไปมองทางเดินด้านหลัง พวกมันมาแล้ว ชายลึกลับออกคำสั่งแยกกัน เจอกันที่ห้องควบคุมกลาง เขาวิ่งนำไปก่อนพร้อมปืนลูกซองในมือ ตะวันกับพัดตัดสินใจวิ่งไปอีกทาง ทางเดินนั้นแคบและคดเคี้ยว แต่พวกเขาก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังตามมาเสียงกรนต่ำๆ ดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ร่างหนึ่งจะกระโจนเข้ามาในแสงสลัว มันคือซอมบี้ที่ตัวใหญ่กว่าปกติ ผิวหนังแตกจนเห็นกล้ามเนื้อสีแดงสดดวงตาสีขาวมองพวกเขาด้วยความโกรธแค้น มันคำรามลั่นก่อนพุ่งเข้าใส่พัดสะดุ้งด้วยความตกใจ แต่ตะวันรวบรวมสติยิงใส่หัวมันทันที เสียงปืนดังสนั่นแต่กลับไม่ได้หยุดมัน มันสะดุดเล็กน้อยก่อนจะพุ่งเข้าใส่พัด ตะวันรีบฟันด้วยมีดที่อยู่ในมือ จนมันล้มลงกับพื้น พัดรีบลุกขึ้นวิ่งตามตะวันไปโดยไม่มองกลับ ทั้งสองมาถึงห้องควบคุมที่ชายลึกลับกล่าวถึง ในห้องมีแผงควบคุมขนาดใหญ่ พร้อมหน้าจอที่ยังคงแสดงข้อมูลบางอย่าง ชายลึกลับยืนรออยู่แล้ว เร็วต้องปิดระบบทั้งหมดนี่ก่อนที่พวกมันจะเข้ามา ตะวันและพัดช่วยกันค้นหาเอกสารเพื่อหาวิธีปิดระบบ ขณะที่ชายลึกลับคอยเฝ้าทางเข้า เสียงคำรามของซอมบี้เริ่มใกล้เข้ามา เจอแล้ว ตะวันร้องออกมา เราต้องกดรหัสที่แป้นนี้ ชายลึกลับพยักหน้า งั้นทำเร็วเข้าพวกมันอยู่หน้าประตูแล้ว เสียงคำรามของซอมบี้ดังสนั่นอยู่หลังประตูเหล็ก ที่กำลังสั่นไหว เหมือนจะพังลงได้ทุกเมื่อ ตะวันพยายามกดรหัสบนแป้นควบคุมอย่างรีบเร่ง ในขณะที่พัดถือมีด และชายลึกลับเตรียมปืนลูกซองไว้พร้อม พวกมันกำลังจะพังเข้ามาแล้ว พัดตะโกนเสียงดังด้วยความตื่นตระหนก ชายลึกลับยิงปืนใส่กลอนประตูเสริมเพื่อถ่วงเวลา แต่รู้ดีว่าประตูนี้ไม่อาจทนแรงของฝูงซอมบี้ได้อีกนาน ตะวันเร็วเข้า ทันทีที่ตะวันกดรหัสครบ ประตูเหล็กหนาหนักด้านข้างเปิดออกเผยให้เห็นทางเดินที่ทอดยาว และดูเหมือนจะนำไปยังที่หลบภัยอีกจุดหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันประตูที่กั้นฝูงซอมบี้ก็พังครืนลง ซอมบี้นับสิบกรูกันเข้ามาในห้องบางตัวกระโจนลงบนโต๊ะควบคุม บางตัวกระโดดเข้าใส่พัด และชายลึกลับพัดฟาดด้วยมีดจนตัวหนึ่งล้มลง แต่แรงจากจำนวนมหาศาลทำให้เขาเริ่มเสียหลัก ชายลึกลับยิงปืนลูกซองออกไปหลายครั้งซอมบี้ล้มลงไปทีละตัว แต่ก็ยังมีอีกหลายตัวพุ่งเข้ามา พวกนายไปก่อน ฉันจะถ่วงพวกมันไว้ ตะวันลังเล เขาไม่อยากทิ้งชายลึกลับไว้ลำพัง แต่ชายคนนั้นตะโกนอีกครั้ง ไปซะถ้าพวกนายไม่ไปตอนนี้ทุกคนจะตายหมด พัดดึงตะวันให้วิ่งตามเข้าไปในทางเดินที่เพิ่งเปิดออกมา พวกเขาวิ่งสุดแรงเกิด โดยมีเสียงคำรามของซอมบี้ไล่ตามหลัง เสียงปืนลูกซองดังขึ้นครั้งสุดท้ายก่อนจะเงียบไป ทางเดินนั้นแคบและมืดสลัว พื้นลื่นจากคราบเลือดแห้ง และน้ำที่หยดลงจากเพดาน ทั้งสองหยุดหายใจพักเมื่อมาถึงบริเวณที่ดูเหมือนจะเป็นห้องเก็บของ พี่คนนั้นเขาจะรอดไหม ตะวันถามเสียงแผ่วด้วยความรู้สึกผิด เราไม่มีทางรู้หรอกพัดตอบ แต่ถ้าเราไม่รีบหาทางปิดระบบทุกอย่างเราก็จะไม่รอดเหมือนกัน ก่อนที่พวกเขาจะได้วางแผนต่อ เสียงฝีเท้าหนักดังมาจากทางเดินด้านหลัง ซอมบี้ที่เหลือรอดจากห้องควบคุมวิ่งกรูกันเข้ามาหาพวกเขาอย่างไม่ลดละ พัดและตะวันรีบคว้าท่อนไม้ และมีดขึ้นมาเตรียมต่อสู้ พวกมันเร็วขึ้น พัดตะโกนเมื่อซอมบี้ตัวหนึ่งกระโจนเข้าใส่เขา แต่เขาหลบทันแล้วฟันที่คอจนมันล้มลงไป ตะวันใช้ท่อนไม้ฟาดใส่หัวซอมบี้อีกตัวจนกะโหลกแตก แม้จะจัดการไปได้หลายตัว แต่จำนวนที่ถาโถมเข้ามาก็ทำให้ทั้งสองเริ่มอ่อนแรง พวกเขาเริ่มถอยกรูดจนชิดกำแพง ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นมาจากด้านหลัง ฝูงซอมบี้หลายตัวกระเด็นกระจายไปกับแรงระเบิด เศษชิ้นส่วนกระเด็นทั่วห้องชายลึกลับปรากฏตัวอีกครั้ง เลือดเปื้อนตามเสื้อผ้าแต่ยังยืนหยัดถือปืนลูกซองในมือ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ตายง่ายๆ เขาพูดพลางยิงซอมบี้ตัวที่เหลือจนหมด ทางนี้ชายลึกลับพาพวกเขาวิ่งต่อไปยังปลายทางของทางเดิน ซึ่งนำไปสู่ห้องใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรและจอมอนิเตอร์ นี่แหละศูนย์ควบคุมหลัก ตะวันมองจอภาพที่แสดงข้อมูลจำนวนมาก ระบบยังทำงานอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสัญญาณเตือนสีแดงกระพริบที่มุมจอ ระบบพลังงานสำรองกำลังหมด ถ้าเราจะปิดมันเราต้องรีบเดี๋ยวนี้ ชายลึกลับยิ้มบางๆ งั้นก็เริ่มได้เลยฉันจะปกป้องพวกนายจนกว่าจะเสร็จ ในห้องควบคุมหลัก เต็มไปด้วยเสียงเตือนภัย จากจอมอนิเตอร์สีแดง และเสียงคำรามของฝูงซอมบี้ที่เริ่มใกล้เข้ามา ชายลึกลับยืนถือปืนลูกซองอยู่หน้าประตูขณะที่ตะวันและพัดพยายามปิดระบบจากแผงควบคุม มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ตะวันตะโกนต้องกดรหัส 12 หลัก เพื่อปิดระบบทั้งหมด พัดพยายามค้นหาเอกสารบนโต๊ะและพื้นเพื่อหารหัสที่ถูกต้อง เสียงฝีเท้าของซอมบี้ดังก้องขึ้นทุกทีชายลึกลับตะโกนออกมา เร็วเข้าพวกมันมาถึงแล้ว ประตูเหล็กหนาเริ่มสั่นไหวรุนแรงจากแรงกระแทกของฝูงซอมบี้ พัดค้นเจอเอกสารฉบับหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีรหัสที่ต้องการ เขารีบส่งให้ตะวันนี่ไงลองอันนี้ ตะวันกดรหัสลงในแผงควบคุม แต่รหัสกลับไม่ถูกต้อง ไม่ใช่เราต้องลองอีกอัน ในขณะนั้นประตูเหล็กถูกพังทะลุ ซอมบี้กรูกันเข้ามาเหมือนกระแสน้ำ ชายลึกลับยิงต่อสู้จนกระสุนหมด เขาตัดสินใจคว้ามีดสั้น และปืนพกมาแทนพุ่งเข้าไปเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้โดยไม่ถอย ฉันจะถ่วงพวกมันไว้พวกนายรีบทำให้เสร็จ เขาตะโกน พัดหยิบเอกสารอีกฉบับขึ้นมา และเจอรหัสที่น่าจะถูกต้อง ตะวันรีบกดลงในแผงควบคุม เสียงเครื่องจักรเริ่มดังขึ้น ระบบไฟฟ้าหลักที่ควบคุมซอมบี้หยุดชะงักทันที ซอมบี้ที่กำลังกรูเข้ามาหยุดนิ่งราวกับเครื่องจักรที่ขาดพลังงาน พวกมันล้มลงทีละตัว เหลือเพียงความเงียบงันที่แผ่ปกคลุม ชายลึกลับหายใจหอบ เขานั่งลงกับพื้นเลือดไหลซึมจากบาดแผลที่แขนและขา แต่ยังยิ้มออกมา พวกนายทำได้แล้ว แม้ว่าซอมบี้จะหยุดเคลื่อนไหว แต่ระบบยังมีเวลานับถอยหลัง สำหรับการทำลายศูนย์ทดลอง พัดสังเกตเห็นตัวเลขที่จอมอนิเตอร์ มันจะระเบิดอีกใน10 นาที ชายลึกลับลุกขึ้นยืนอย่างลำบาก พวกนายต้องออกไปตอนนี้ ทางออกสุดท้ายอยู่ข้างหลังห้องนี้รีบไป ตะวันส่ายหัวแล้วคุณล่ะ ชายลึกลับยิ้มอย่างเศร้าๆ ฉันบาดเจ็บเกินไปวิ่งไม่ไหวแล้ว แต่ฉันยินดีที่จะอยู่ที่นี่ จบทุกอย่างในที่ที่มันเริ่ม ทั้งสองคนลังเล แต่ชายลึกลับดันพวกเขาไปยังประตูทางออก ไปซะฉันเลือกแล้ว ตะวันและพัดวิ่งออกจากศูนย์ทดลองผ่านอุโมงค์ที่ทอดยาว เมื่อพวกเขาออกมาถึงปากอุโมงค์ เสียงระเบิดดังสนั่นทำให้พื้นดินสั่นไหวแสงไฟ จากการระเบิดพุ่งทะลุออกมาจากปากอุโมงค์ พัดทรุดตัวลงนั่งน้ำตาไหลอาบแก้มเขาช่วยเราไว้ แต่เราไม่ช่วยอะไรเขาเลย ตะวันวางมือบนไหล่ของพัด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เราไม่มีทางลืมเขาได้หรอก แต่สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือการนำความจริงเรื่องนี้ออกไปเผยแพร่ เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินออกจากหมู่บ้าน พวกเขาหันกลับมามองเศษซากของศูนย์ทดลองที่ยังคงมีควันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ในใจของทั้งสองเต็มไปด้วยคำถามและความกลัว แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ในเงามืดของป่ายังมีบางสิ่งที่จ้องมองพวกเขาอยู่
โปรดติดตาม นิยายเรื่องต่อไป